ยูทูบหาเงินน่าสิเกียมโต เฮ็ดให้คนฮักกันเพียงเนาะ มีแต่คนซังให้หยัง
บอกมึงอ่ะบักเป๋ มึงลองมาบอกกูบักเป๋
เอ้า ก็มึงก็เฮ็ดคลิปเพื่อนกับกูหาเงิน
<laughs>
เออ มันไม่ได้ตั้งว่า อย่าบอกกูนะว่า กูไม่ได้สร้างรายได้ กูแฉมึง
อุ้ย
เอา อันนี้กูก็จะบอกว่ากูไม่ได้สร้างรายได้ กูแฉมึงเนี่ย <laughs> มึงรู้ได้ไงว่ากูสร้างรายได้หรือไม่สร้างรายได้ เออ
งั้นมึงเอาเงินที่ไหนแดก
เอา กูก็มีเงินเก็บกูอยู่
<laughs>
เงินคนพิการกูนะ
เออ
เออ
เนาะ
ว่าไปพี่น้อง
รู้เรื่องนะ
ว่ากูต้องได้เงินพิการ
เออ ได้เงินพิการ แล้วลูกมึงก็ได้เงินพิการด้วย
เออ
แค่นั้นแหละพี่น้อง บอกมึงนะ เป๋นะ มึงอย่ามาบอกกู บุญหนึ่งการโอนละบัดนี้ ว่าเก่งอยู่ผู้เดียวนะ ของแบบนี้นะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า กูสิบอกไว้ให้ซะ
ถ้าสิเว้าความจริงนะ กูกับเมียกูผิดกฎหมาย ถ้าตูทำผิดต่อบ้านต่อเมือง ทำผิดต่อกฎหมาย ตูสิไปลอยนวลได้ ขี่รถอยู่จั่งซี้บ่
เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือขี้ไก่ยังมีขี้คน มันอยากหัวก็ขึ้นมา
ให้พี่น้องคิดเบิ่งให้ดีเด้อ ตั้งแต่มันมาใส่ร้ายป้ายสีพวกข่อยมาจักปีแล้วมัน
6 ปีแล้ว
ตั้งแต่เลี้ยงหยังบ่เลี้ยงหยังบ่เลี้ยงหยังบ่เลี้ยงหยัง ถ้าผู้ข่อยผิดกฎหมายอีหลีนี่ เจ้าหน้าที่เพิ่นลดเก่งแท้ เก่งกว่าผู้ข่อยค้ายาเสพติดข้ามชาติมาเป็นล้านเม็ด 10 เม็ด บ่มีรอด เจ้าหน้าที่เฮาคุมื้อนี้เพิ่นเก่ง อันภาษาข่อยกับนางมนต์นี่ เพื่อนฝูงก็บ่มี เงินในบัญชีมี 500
มันก็หิวเลยเลย
มีแต่เขาสิหัวขวนนะ แต่ผู้ข่อยสิไปเป็นอันอีหยังก็เพิ่นว่าอาชญากรอีหยังก็
อาชญากรรม
เออ สร้างมหันตภัยเพิ่นได้มันเว้าขึ้น
เว้าคือว่าเฮานี่เป็นอันฆ่าพ่อฆ่าแม่คนอยู่
เออ เว้าคือยังว่าข่อยไปฆ่าคนตาย
เมียเร็วๆ เลยมันตั้งฉายา เร็วทั้งคู่
เอาเป็นว่าคันพี่น้องผู้ใดมีความใหญ่แล้ว เอาซื่อๆ ซะ คันเป็นผู้ใหญ่แล้ว ลองคิดเบิ่งสักนิดเด้อพี่น้องว่า เอ๊ะ ถ้าผัวเมียคู่นี้มันผิดกฎหมายจริงๆ อย่างที่เขาพูด ทำไมมันก็โดนเขาร้องเรียนหน่วยงานนั่นหน่วยงานนี่ไปหามัน แต่ทำไมมันก็ยังแบบอยู่ไม่เป็นอะไร มันก็ทำชีวิตปกติ มันมีแต่เขาไปพูดใส่ร้ายมัน ให้คิดเบิ่งแน่พี่น้อง
หน่วยงานเพิ่นเข้ามา เฮาก็ให้ความร่วมมือเพราะว่าเพิ่นก็ถูกร้องเรียนเนาะ
แม่น เออ
ถูกร้องเรียนมาเยอะก็ต้องเข้ามา ถ้าไม่เข้ามามันก็ไม่ได้ เพิ่นก็ว่า
มันหน้าที่ของ
หน้าที่เพิ่นเนาะ
เพิ่น ข่อยเอาเป็นว่าข่อยใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา หากินเฮ็ดคลิปข่อยไป แล้วคลิปนี่ข่อยสิบอกไว้เลยเด้อว่าข่อยเฮ็ดมาได้ 5 6 7 ปีแล้ว อันซุมมาตีด่าข่อย อันหัวก็มาเฮ็ดได้ปี 2 ปีนั่นน่ะ
มาเลียนแบบ
เออ มาสลอดเสลียตีเว้า ตีมาแฉซื่อ
ๆ ไม่ได้เป็น ไม่ใช่ว่าตีมาแฉค่ะ ทำเป็นรายได้ค่ะ เป็นขบวนเลยค่ะ ได้เงินขอ ได้เงินโอน ได้เงินซัพพอร์ต ได้กินได้อยากเลยแหละ มาเอาครอบครัวกูไปทำมาหากิน
เออ หาเงินนำตัว
หาเงินนำกูเลยว่าซั่น
บ่ต้องตีมทาตีว่ามาปกป้องรักษาอีหยังก็เพิ่นว่า ให้ผู้คนได้รู้ว่าผัวเมียพวกนี้เหี้ยขนาดไหนพอเด้ จ้า พี่น้องกะเบิ่งเนี่ย ข้อยกับนางมนต์ไปเฮ็ดอีหยังจังซี่อะ
ข้อยสิบอกเลยก็เหี้ยอยู่ เหี้ยหน่อยกว่ามึง
เออ เหี้ยสำหรับคนที่มาด่าครอบครัว
เออ เหี้ยหน่อยกว่ามึง
เออ
แต่มึงอะมันโคตรเหี้ย ว่าซั่นซะ
แบบจะเอาผิดมันให้ได้
บทเรียนจากชมพู่ทราย เคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กราบที่ 1 ค่ะ กราบที่ 2 ค่ะ แล้วก็กราบที่ 3 ค่ะ ขอให้ FC ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่ป่วยอยู่ก็ขอให้หายวันหายคืนค่ะ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 กันค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูเพื่อความบันเทิง
กราบ กราบครั้งที่ 2 กราบครั้งที่ 3 เคารพ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ก็